โจทย์ข้อที่ 34 นะครับ มานะใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปตลาดเพื่อซื้อของนะครับ ใช้เวลาเดินทางไปกลับทั้งหมด 1 ชั่วโมง 15 นาที แวะซื้อของเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ถ้ามานะเดินทางกลับบ้านถึงบ้านเวลา 8 โมงเช้านะครับ อยากทราบว่ามานะออกจากบ้านตอนกี่โมงนะครับ ทำยังไงครับโจทย์ข้อนี้ เรามาเขียนสมการก่อนครับ เวลาที่มานะนะครับออกจากบ้าน บวกกับเวลาเดินทางไปกลับนะครับ ก็คือเวลาที่ใช้เดินทางทั้งหมดนะครับ บวกกับเวลาที่แวะซื้อของ จะเท่ากับเวลาที่มานะกลับถึงบ้านนะครับ โอเคนะครับ เวลาที่มานะออกจากบ้าน บวกกับเวลาที่เดินทางทั้งหมด บวกกับเวลาที่แวะซื้อของ จะเท่ากับเวลาที่มานะกลับถึงบ้านนะครับ ดังนั้นนะครับ เขาต้องการหาเวลาที่มานะออกจากบ้านนะครับ
เราจะให้ตัวแปรเป็น a นะครับ
บวกกับเวลาที่เดินทางทั้งหมดคือ 1 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับ บวกกับเวลาที่แวะซื้อของคือ 30 นาทีนะครับ เท่ากับเวลาที่มานะกลับถึงบ้าน มานะกลับถึงบ้านกี่โมงครับ 8.00 น.นะครับ คือเวลาที่มานะกลับถึงบ้านนะครับ โอเคนะครับ เรามาลอกใหม่ให้สวยๆนะครับ a บวก 1.15 บวก 30 นาที เท่ากับ 8.00 น.นะครับ เราแก้สมการนะครับ
A
ใส่วงเล็บนะครับ เท่ากับ 8.00 น.ลบกับเวลาที่เราใช้ไปนะครับ ทั้งการเดินทางและแวะซื้อของนะครับ โอเคนะครับ เรามาบวกลบเวลาธรรมดาเลยนะครับ เราบวกในวงเล็บก่อนนะครับ 1 ชั่วโมง 15 นาทีบวก 30 นาทีได้เท่าไหร่ครับ 15 นาทีบวก 30 นาทีเป็น 45 นาทีนะครับ นั่นก็คือ 8 โมงลบ 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 8.00 นะครับ ลบกับ 1.45 นะครับ 0 ลบ 45 ไม่ได้นะครับ ยืม 8 มา 1 ชั่วโมง 8 โดนยืมไป 1 ชั่วโมงเหลือ 7 ชั่วโมงนะครับ ยืมมา 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็คือ 60 นาทีนะครับ 60 ลบ 45 เหลือ 15 นาทีนะครับ 7 ลบ 1 เหลือ 6 ดังนั้นนะครับ a เท่ากับ 6.15 นะครับ แสดงว่ามานะออกจากบ้านตอน 6 โมง 15 นะครับ ใช้เวลาในการเดินทาง 1 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับ แวะซื้อของ 30 นาทีนะครับ จะกลับถึงบ้านเวลา 8 โมงพอดีนะครับ โอเคนะครับ มาดูข้อต่อไปกัน พ่อค้าซื้อส้มมา 1 เข่งราคา 75 บาทนะครับ เมื่อนำมาแยกขนาดจะได้ส้มขนาดเล็ก 5 กิโล ส้มขนาดกลาง 6 กิโล ส้มขนาดใหญ่ 4 กิโล ใน 1 เข่งนะครับ จะมีส้มทั้งเล็กนะครับ ทั้งใหญ่นะครับ เอามาแยกนะครับ จะได้ขนาดเล็ก 5 กิโลนะครับ กิโลย่อเป็น kg นะครับ จะได้ส้มขนาดกลางนะครับ 6 กิโลนะครับ ได้ส้มขนาดใหญ่ 4 กิโลนะครับ จากนั้นนำส้มทั้งหมดนะครับไปขาย โดยที่เราขายส้มขนาดเล็กไปเท่าทุนนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าขายไปกิโลละเท่าไหร่นะครับ ขายส้มขนาดกลางไปกิโลละ 8 บาทนะครับ ขายส้มขนาดใหญ่ไปกิโลละ 10 บาทนะครับ เขาถามว่าการขายไปครั้งนี้นะครับกำไรกี่บาท ถ้าเราอยากจะรู้ว่ากำไรกี่บาทนะครับ ต้องทำไงครับกำไรเท่ากับราคาขายนะครับ ลบราคาทุนนะครับ ราคาทุนคือ 75 บาทนะครับ ราคาขายรู้หรือยังครับ ราคาขายเรายังไม่รู้นะครับ เราต้องหาราคาขายมาก่อนนะครับ เราถึงจะหากำไรได้ เราจะหาราคาขายทำยังไงครับ เราขายส้มลูกใหญ่ไป 4 กิโล กิโลละ 10 บาทเรารู้แล้วเราขายไป 40 บาทใช่ไหมครับ ขายส้มขนาดกลาง 6 กิโล ราคากิโลละ 8 บาท คือขายไป 48 บาทใช่ไหมครับ อันนี้ 40 บาท ขายส้มขนาดเล็กไป 5 กิโล ขายไปราคาเท่าทุนนะครับ คือขายไปกิโลละกี่บาทครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนครับว่า ราคาเท่าทุนเรากิโลละกี่บาทครับ ราคาทุนเราคือ 75 บาทนะครับ เราซื้อส้มมากี่กิโลครับ เราซื้อส้มมา มีส้มขนาดเล็ก 5 กิโล ขนาดกลาง 6 กิโล ขนาดใหญ่ 4 กิโล ดังนั้นนะครับ เราซื้อส้มมาเท่ากับ 15 กิโลนะครับ ดังนั้นราคาทุนของส้ม 1 กิโล คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 75 หาร 15 นะครับ บาทต่อกิโลนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 15 1 15 15 5 75 นะครับ ดังนั้นราคาทุนของส้ม 1 กิโลคือ 5 บาทนะครับ เราขายส้มไปราคาทุน แสดงว่าเราขายส้มไปกิโลละ 5 บาทนะครับ ขายส้มผลเล็กไปได้เงินมา 5 คูณ 5 นะครับ คือ 25 บาทนะครับ ดังนั้นเราขายส้มทั้งผลเล็กผลกลางผลใหญ่ได้เงินรวมเท่าไหร่ครับ ได้เงินรวม 25 บวก 48 บวก 40 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 113 บาทนะครับ โอเคนะครับ เราขายส้มได้ 113 บาท ราคาทุน 75 บาท ดังนั้นเราหากำไรได้แล้วนะครับ กำไรคือ 38 บาทนะครับ สรุปนะครับ เราขายส้มไปครั้งนี้เราได้กำไร 38 บาทนะครับ โอเคนะครับ